อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ HALAL MARKET นะครับพบกับผมนะครับอาบีดีนบัลลังน้อยน้อยน้อยหนุ่มหน้ามนคนหนองจอกนะครับที่พร้อมรับใช้ทุกท่าน 24 ชั่วโมงนะฮะ วันนี้นะครับก็มาอัดเทปไลฟ์สดนะฮะกันที่ ซอยสังฆไสสุข 61 นะครับเขาเรียกว่าเป็นเกาะกลางหมู่ 9 นะครับ สถานที่ตอนนี้นะก็ ถ้าแพนไปทางนู้นนะฮะก็จะเห็นนี่เลย เป็นถนนเลียบคลองนะครับไปถึงโน่นเกือบตลาดหนองจอกนู่นแหละนะครับ นี่ก็เป็นคลองเรียกว่ามาจากคลองแสนแสบนะครับ เขาเรียกยาวไปถึงโน่นนครเนื่องเขตไปถึงบางปะกงนะครับวันนี้มาอัดแบบนอกสถานที่นะครับในสภาวะที่ยังต้องระมัดระวังตัวเกี่ยวกับเรื่องโควิดกันอยู่นะฮะ ก็หลายท่านนะครับกักตัวหลายท่านติดเชื้อนะครับ ก็ให้กำลังใจนะฮะอย่าไป เครียดนะครับนะฮะยิ่งเครียดบางทีสภาวะเครียดนี่แหละนะครับมันจะทำกลับมาทำร้าย ตัวเราได้นะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับ HALAL MARKET แน่นอนนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับกับเรื่องบริการนะฮะก็จะมาพูดมาบอกมาเล่านะครับ วันนี้นะครับผมก็เพิ่งกลับมาจาก การพูดคุยนะครับกับทีม การทำออนไลน์การทำ marketing นะครับการทำสื่อโฆษณานะครับวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากนะครับ เป็นก็เลยเป็นมืออาชีพเกี่ยวกับการยิง ad Facebook นะครับเดือนหนึ่งเป็นหลักล้านบาทเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์ร่วมกันนะฮะกับบริษัทเบนฟาร์มาร์เก็ตติ้งจำกัดเนี่ยนะครับมาจะจำหน่ายแบรนด์สินค้า MFM ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น ไส้กรอกอีสานนะครับหรือก็ไก่ยอไก่เชียงนะครับไก่เชียงหมาล่าเนื้อเชียง นะฮะ แล้วก็อะไรโอ้โหต้อง น้ำจิ้มนะครับแล้วอีกหลายอย่างแล้วประเภทพวกเนื้อแดดเดียวที่ตอนนี้กำลังขายดีมากคือไก่แดดเดียวอย่างเงี้ยนะครับก็ วันนี้นะครับกำลังจะเปิดรับตัวแทนนะครับตัวแทนแบบไม่ต้องสต็อกนะครับท่านมีหน้าที่โพสต์ท่านโพสต์เราขายท่านโพสต์เราส่งนะครับรับคอมมิชชั่นกำไรไปนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวจะทำกันแบบ ทุกมิติละนะครับก็ ถ้าใครสนใจนะวันนี้เรามีแอปพลิเคชันอย่าง MFM Shop นะครับสมัครเป็นตัวแทนเข้ามาเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับทุกท่านนะครับอันเนี้ยกันอยู่ระหว่างการวางระบบมีหลายๆท่านเนี่ยนะครับติดต่อเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเรายังอยู่การวางระบบนิดนึงนะเดี๋ยวจะโทรกลับใจเย็นๆนะครับด้วยเราเห็นทุกเบอร์แล้วนะครับที่สมัครเข้ามานะครับผ่านแอปพลิเคชัน MFM Shop เดี๋ยวเราจะติดต่อไปทุกๆท่านเลยนะครับอ้าวข้างๆผมบาซิมาข้างๆนี้เลยนะครับนี่คือเร็วๆ หลานชายนะครับที่ ผ่านการกักตัวมานะครับหนูเป็นอะไรหนูไปกักตัว
ที่เป็นโควิด
เหรอก็เลยต้องกักตัวไงแล้วตกลงหนูผลเป็นบวกเป็นลบ หายยัง
หายแล้ว
นี่คือน้องบาซีสนะครับพอหายแล้วพุงปุ้ยเลยนะครับ นะฮะและอีกอย่างหนึ่งกับบริการ Smile Express นะครับวันนี้ ถ้าใครอยากมีนะครับ ร้านนะครับ ร้านรับส่งสินค้าและพัสดุนะครับนะที่มีระบบที่เป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับโปรดให้เลือก Smile Express นะครับเรามีระบบ หน้าบ้านนะครับเป็น Smile หลังบ้านเนี่ยเป็นไปรษณีย์ e-commerce ผมย้ำคำว่าไปรษณีย์ e-commerce นะครับไปรษณีย์ e-commerce เนี่ยต่างจากไปรษณีย์ทั่วไปคือเขาจะนำจ่ายอย่างรวดเร็วและติดตามแบบง่ายนะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับอันนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมาร่วมธุรกิจกันแล้วก็เร็วๆนี้ส่งต่างประเทศแล้วก็มี DSL นะครับจะเข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราก็จะมีระบบเกี่ยวกับเรื่อง Delivery นะครับนะฮะ เขาเรียกว่า same day สั่งเช้าได้เย็นนะครับโดยเฉพาะของแปรรูปในแบรนด์ MFM เนี่ย ก็ตอนนี้กำลังทำคอนเทนต์ เข้มข้นเลยทีเดียวนะครับในการโปรโมทเข้าในหลายสื่อแอปพลิเคชันนะครับหลายๆสื่อนะมาแหมมันขมวด บรรยากาศดีมากนะครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้น้องสาวนะฮะก็ทำร้านอาหารนะครับก็เรียกเป็นร้านอาหาร Delivery ริมทางเหมือนกันนะครับก็ได้เอาผลิตภัณฑ์ FM เนี่ยนะครับมาปิ้งมาย่างจะจำหน่ายอยู่เหมือนกันนะครับก็ มาอุดหนุนได้นะครับในซอย 61 เนี่ยนะครับไม่ใกล้นะครับแล้วก็ไม่ไกลนะครับบรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวน่าจะหมดโควิดนะน่าจะคนแน่นเลยอาจจะแถวเนี้ยทำเป็นตลาดน้ำ
ทำได้ก็ดี
ทำเป็นตลาดน้ำนะตลาดน้ำก็เรียกว่าตลาดน้ำเกาะกลางนะครับเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์เป็นตลาดน้ำเกาะกลางเดินเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็มีนะฮะให้ดู
เรือ
นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยจระเข้ลงคลอง ไม่ <laughs> เอาหรอก
ขายของบนเรือ
นี่ก็ตัวแสบนะหลานสาวคนเล็กนะครับ น้องนาดานะครับ ก็วันนี้สรุป2เรื่องราวนะครับถ้าใครนะครับอยากจะสั่งสินค้าก็ผ่านในแอปพลิเคชัน MFM Shop อยากเป็นตัวแทนก็สมัครในผ่านแอปพลิเคชัน MFM Shop นะครับหรือว่าอยากจะเปิดร้านรับส่งสินค้าและพัสดุเหมือนเดิมยืนยันนะครับว่าไม่เก็บ ค่าแฟรนไชส์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะวันนี้นะครับต้องบอกว่านอกจากไม่เก็บค่าแฟรนไชส์แล้วนะครับท่านยังมีโอกาสรับผลิตภัณฑ์เนี่ย MFM Shop เนี่ยไปจัดจำหน่ายด้วยนะครับแบบไม่ต้องสต็อกสินค้า เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับอยากให้ท่านเนี่ย ได้ลองทานได้ลองชิมนะนี่ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะครับลูกชิ้นเราก็อร่อยนะครับเป็นทั้งลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นเนื้อแล้วรสชาติเนี่ย ไม่เหมือนใคร
แย่มาก
รสชาติไม่เหมือนใครนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศไลฟ์สดๆนะ รสชาติไม่เหมือนใครมีเขาเรียกว่า มีกลิ่นพริกไทยนะครับลูกชิ้นเอ็นก็มีความเป็นกรุบๆเขาเรียกว่าทำเป็นเกรดพรีเมียมนะครับให้ท่านได้กินกัน
อืมอร่อย
เคยกินยังลูกเดี๋ยวกินยัง
เคยแล้ว
กินลูกชิ้นอะไร ชิ้น
อืม
ปลาป่ะ ชิ้นปลาอร่อยชิ้นปลาระเบิดนะฮะกินคู่กับ
ชิ้นปลา น้ำ
น้ำจิ้ม
จิ้ม
ปลาระเบิดมีทั้งรับบี้แล้วก็ มีทั้งปิงปองนะครับก็เรียกว่าเวลาทอดต้องหลบให้ดีนะครับมันปุ๊บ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 
อร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มใน
มีเฟรนช์ฟรายด้วย
มีอะไรนะเป็นไฟว่าไม่ได้ทำมาจากไหนลูก หลานสาวผมเป็นไฟด้วยนะเป็นไฟไม่ได้ทำลูก เดี๋ยวมาทางนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวมาจะสรุปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะโปรโมทร้าน
ไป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 
เป็นร้านริมคลองก็เรียกว่า ร้านยายเล็กนะครับ ร้านยายเล็กลูกชิ้นปิ้งร้านอะไรนะ
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ร้านคอฟฟี่แป๊บเดียวนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยร้านเนี้ยจะอยู่ปากทางมาก่อนนะครับขายได้แป๊บเดียวลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็ เลื่อนมาขายที่ เนี่ยนะครับเลื่อนมาขายที่ด้านในเนี่ย แล้วนี่ก็กำลังนะฮะทำสะพานนะครับเดือดร้อนญาติพี่น้องมาช่วยกันทั้งหมดนะครับก็โปรโมทนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ MFM เนี่ยนะครับก็มาจัดจำหน่ายกันที่นี่ด้วย
ไม่ตัดไม่เตี้ยเนี่ย
นะฮะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวมา ใกล้ๆเลยดูใกล้ๆเนี่ย กำลังต่อเติม
อ่อนไหนน้ำสด
นะฮะร้านค้าตรงนั้นนะฮะกำลังต่อเติมนะฮะ มีทั้งกาแฟลูกชิ้นนะฮะ นี่ก็กำลังต่อเติมอยู่ นี่ก็สะพานนะครับ สุดท้ายนะก็ ฝากไว้นะครับกับร้านกาแฟคอฟฟี่นะร้านริมคลองนะครับกับผมอาบีดินบาลังน้อยน้อยน้อยนะครับขอกล่าวคำว่า
หน่อย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์แล้วเจอกันใหม่ครับ ลูกชิ้นที่ไหนมันก็มีแต่ถ้าลูกชิ้นคุณภาพทำจากเนื้อวัวเกรดพรีเมียมต้อง ลูกชิ้นตรา MFM อร่อยเต็มคำผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อนะครับ MFM แล้วแบ่งเป็น 2 อย่าง 2 ประเภทนะครับ 1 ก็คือลูกชิ้นเนื้อแบบปกติ 2 คือลูกชิ้นเอ็นเนื้อครับนะฮะมีแบบ 2 แบบให้ท่านเลือกนะครับอร่อยทั้ง2แบบถ้าชอบแบบเนียนๆละมุนละมุนก็ต้องลูกชิ้นเนื้อ ถ้าชอบแบบกรุบกรุบมีเอ็นหน่อยๆทานแล้วสะใจปากก็ต้องลูกชิ้นเอ็นเนื้อเนี่ยแหละครับของเราแตกต่างยังไงนะครับจากแบรนด์ทั่วๆไปมันก็คือนะครับส่วนประกอบส่วนผสมที่เป็นลูกชิ้นวัวแท้ ท้ๆนะครับท่านให้เวลาท่านทานเนี่ยท่านจะไม่รู้สึกว่าท่านทานแป้งผสมเนื้อท่านจะรู้สึกเหมือนท่านนั่นนะทานเนื้อวัวจริงๆฟินๆไม่เชื่อใช่ไหม ทอดมาแล้วฮะอันนี้ทอดมาเลยครับนี่คือสภาพทอดตะกี้นี้นะครับลองกันเลยฮะ กรุบเลยฮะ ทานเล่นยินนี้ได้น้ำจิ้มลูกชิ้นซะหน่อยนะซึ่งเราก็มีจัดจำหน่ายด้วยนะครับพบกันเร็วๆนี้เนี่ยทอดก็อร่อย ย่างก็ดีหรือมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะครับเหมือนเดิมท่านจะเอาของเรานะครับไปทานเล่นในครอบครัวก็ได้หรือจะนำไปจัดจำหน่ายก็ดีนะฮะแบบเป็น2อย่างนะครับ หรือนะครับมีหรืออีก เอาลงทำเป็นกับข้าวเอาไปเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับขายลูกชิ้นทอดขายทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก็ขายได้ขายดิบขายดีและ ราคาครับอันนี้สำคัญนะครับเพราะลูกชิ้นเนี่ยมีหลายเกรดนะครับนะบางท่านถูกเขาก็ใส่วัตถุดิบใส่เนื้อน้อยๆนะครับของเราใส่ปริมาณเนื้อเน้นๆเต็มๆนะครับเยอะนะต้องบอกเยอะเลยนะครับปริมาณเนื้อที่ใส่เข้าไปแต่ราคาแบบเบาๆฮะ ราคาที่ท่านเนี่ยจับต้องได้โอ้ตกใจนะอย่าตกใจผมตกใจตัวเองจับต้องได้แน่นอนครับกับเนื้อวัวกับลูกชิ้นเอ็นเนื้อแบรนด์ MFM อร่อยเต็มคำครับขออีกคำฮะ